สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึง ประเด็นเรื่องของสิ่งที่เราเรียกว่า Island Study Island แปลว่าเกาะ นะครับ Study ว่าการศึกษาดังนั้นคุณจะเรียกว่าเป็นเกาะศึกษาหรือการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเกาะก็ได้ ดังนั้นเนี่ยผมตั้งคำถามกับประเด็นคำถามนี้ว่า Island Study เกาะศึกษานะครับเมื่อมนุษยาติดเกาะ นะครับดังนั้นแน่นอนว่า เรามาพยายามทำความเข้าใจการศึกษานะครับทางมนุษยวิทยาหรือการศึกษาเกี่ยวกับ พื้นที่ทางภูมิศาสตร์เนาะที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของผู้คนเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่เมนแลนด์นะครับ พื้นแผ่นดินภาคพื้นทวีปนะครับ นะครับแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเกาะ ดังนั้นการศึกษาเกาะเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญเนาะแล้วก็ มีความสำคัญในการ พัฒนานะครับการศึกษาทางมนุษยวิทยานะครับที่มีคุณค่าทางวิชาการนะครับแล้วก็มีความสำคัญนะครับในทางการปฏิบัติที่จะทำให้เราเข้าใจโลกของเกาะ ในฐานะที่เป็นสายธารของพลังแห่งความทันสมัยนะครับและโลกาภิวัตน์ที่เข้ามาผสมผสานกันนะครับภายใต้ความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนนะครับมีความหลากหลายระหว่างวัฒนธรรมทวีปนะครับและวัฒนธรรมทางทะเลนะครับจากการศึกษามุมมองนะครับของการมองโลกผ่านเกาะนะครับในแง่ของการมองความหลากหลายนะครับและทบทวนแง่มุมต่างๆของการศึกษาเกี่ยวกับเกาะนะครับการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงภายในนะครับและการเปลี่ยนแปลงภายนอกของเกาะนะครับภายในปฏิสัมพันธ์ของพื้นที่ที่เราเรียกว่าพื้นที่ทางบกและพื้นที่ทางทะเลนะครับรวมถึงการเชื่อมโยงระหว่างเกาะทั่วโลกการผสมผสานองค์ประกอบในทางวัฒนธรรมต่างๆของโลกภายนอกในบริบทของโลกาภิวัตน์นะครับโลกของเกาะกำลังได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายนะครับในการรับมือการปรับตัวนะครับเพื่อทำให้เกิดลักษณะใหม่ นะครับรูปแบบความสัมพันธ์ใหม่ นะครับดังนั้นคำว่าเกาะก็คือพื้นที่นะครับพื้นที่แผ่นดินที่ล้อมรอบไปด้วยน้ำนะครับจากสถิติเนาะที่มีการบันทึกไว้ว่า บนโลกใบนี้มีเกาะประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบแปด เกาะนะครับยกเว้นเกาะกรีนแลนด์นะครับซึ่งอันนี้ก็รวบรวมโดย หน่วยงานเนาะที่เรียกว่า Global นะครับ Shoreline Database นะครับซึ่งพบว่าหมู่เกาะเนี่ยนะครับมีสัดส่วนเพียง หนึ่งจุดสี่สี่ หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของพื้นผิวโลก จากสถิติที่ระบุในช่วงปี สอง พันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับก็พบว่ามีผู้คนประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านคนอาศัยอยู่บนเกาะนะครับคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกนะครับหนึ่งในสี่ของรัฐที่มีอธิปไตยทั่วโลกนะครับประกอบไปด้วยเกาะหรือหมู่หมู่เกาะในขณะที่ทวีปต่างๆรวมทั้งหมู่เกาะและเขตเศรษฐกิจนะครับจำเพาะนะครับ ประกอบที่ประกอบขึ้นมาเนาะภายใต้ความสำคัญตรงนี้ประมาณหนึ่งในหกของพื้นที่ผิวโลกนะครับดังนั้นแน่นอนว่าในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ มหาสมุทรได้กลายเป็นประเด็นร้อนนะครับในการวิจัยนะครับทางวิชาการเนี่ยนะครับที่เพิ่มมากขึ้นนะครับหมู่เกาะต่างๆเนี่ยนะครับมันก็นำไปสู่การกระตุ้นให้เกิดความสนใจในการวิจัยของนักวิชาการสาขาต่างๆนะครับอันเนื่องมาจากระบบนิเวศทางธรรมชาติและทางวัฒนธรรมสังคมของเกาะที่แตกต่างไปจากพื้นผิวทวีปนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับมันมีการเสริมความแข็งแกร่งนะครับในการสำรวจนะครับหมู่เกาะนะครับมีการจัดตั้งสมาคมการศึกษาเกาะเล็กๆนานาชาติที่เราเรียกว่า International Small Island Study Association นะครับซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ขณะที่ในญี่ปุ่นก็มีสมาคมวิจัยเกาะนะครับ ก่อตั้งขึ้นในประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับด้วยการที่เขาเรียกว่ามันเป็นการเน้นสาขาวิชาต่างๆนะครับ ที่ถูกนำมาใช้ในการศึกษาเกาะเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยสถาบันการศึกษานะครับ ที่เกี่ยวข้องแล้วแล้วพยายามที่จะผลิตให้การศึกษาเกี่ยวกับเกาะเนี่ยมันกลายเป็นวิชาเฉพาะดังนั้นสถาบันการศึกษาด้านการศึกษาเกาะแห่งแรกนะครับจึงถูกก่อตั้งขึ้นที่ University of Prince Edward Island ในปีหนึ่งในปีสองพัน สองพันสาม นะครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่รวบรวมนะครับผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการจากหลากสาขาวิชาจำนวนมากที่สุดนะครับที่จะอุทิศตนเพื่อการศึกษาเกาะในดินแดนของพวกเขานะครับอย่างเช่น มันมีงานวิจัยเนาะของนักวิจัยคนหนึ่งนะครับชื่อกอดฟรีย์นะครับเป็นนักวิจัยเกาะชาวแคนาดานะครับก็ได้ชี้ให้เห็นว่าการศึกษาบนเกาะเนี่ยนะครับ หรือการศึกษาเกี่ยวกับเกาะเนี่ยมันไม่ได้ถูกจำกัดเพียงสาขาใดสาขาหนึ่งนะครับหรือวิชาใดวิชาการหนึ่งเนี่ยเพียงวิชาเดียวนะครับหรือมันกลายหรือมันเป็นวิชาการที่มันมีความเฉพาะแต่ว่า มันมันมันมีการแสดงเห็นถึงการวิจัยที่มันมีลักษณะเป็นแบบสหวิทยาการมากกว่า ดังนั้นเนี่ยนะครับพวกเขาได้เสนอแนวคิดเรื่องของความเป็นเกาะโดยใช้คุณสมบัติในทางกายภาพและใช้เหตุการณ์ทางสังคมวัฒนธรรมของเกาะเนี่ยเพื่อเป็นตัวแปรในการทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเกาะเหล่านี้นะครับในมุมมองของกอดเฟรย์นะครับ เขาศึกษาที่ศึกษาเกี่ยวกับเกาะเนี่ยนะครับได้มุ่งให้เห็นองค์ประกอบของความเป็นเกาะนะครับตลอดจนผลกระทบนะครับที่มีต่อระบบนิเวศนะครับพฤติกรรมของมนุษย์เศรษฐกิจการเมืองนะครับวัฒนธรรมทางสังคมการท่องเที่ยวนะครับรวมถึงการพัฒนาแล้วก็มิติอื่นๆนะครับดังนั้นแนวคิดนี้จะครอบคลุมประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ธรรมชาตินะครับ วิชาที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์และก็สังคมศาสตร์นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับการสร้างการศึกษาเกาะแบบสหวิทยาการเนี่ยนะครับที่ครอบคลุมเนี่ยนะครับสภาพแวดล้อมทางนิเวศวิทยา ที่เป็นเอกลักษณ์ของหมู่เกาะนะครับมีลักษณะทางวัฒนธรรมนะครับสี่ประการเนาะที่น่าสนใจในการศึกษา ประการแรกก็คือว่าพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ของเกาะเป็นตัวกำหนดการแยกตัวออกจากวัฒนธรรมภาคพื้นทวีปนะครับประการที่สองสภาพแวดล้อมทางนิเวศวิทยาของเกาะ กำหนดลักษณะของวัฒนธรรมนะครับที่เน้น นะครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางทะเล ประเด็นที่สามเกาะต่างๆยังคงรักษาความสำคัญในทางประวัติศาสตร์ไว้อย่างมากมายนะครับและก็ไม่ได้สูญหายไปตามกาลเวลา ประการสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนตัวและลักษณะการข้ามแดนนะครับหรือการข้ามพรมแดนของหมู่เกาะ ซึ่งมันมีบทบาทในการเปลี่ยนผ่านการเชื่อมโยงนะครับการปฏิสัมพันธ์ทางบกและทางทะเลนะครับจากมุมมองเกี่ยวข้องกับเรื่องของการถ่ายทอด นะครับทางวัฒนธรรม ดังนั้นหมู่เกาะจึงเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับระหว่างพื้นที่ทางบกกับพื้นที่ของทางทะเลนะครับถือว่าเป็น สิ่งที่ เกี่ยวข้องกับการเดินทางเนาะนะครับหรือเส้นทางการเดินทะเลนะครับการก่อตัวของระบบโลกนะครับหมู่เกาะได้กลายเป็นทั้งวัตถุหลักและกลายเป็นศูนย์กลางนะครับของวัฒนธรรมทางทะเลนะครับในการศึกษามมหาสมุทรนะครับเราเรียกระบบเชื่อมโยงระหว่างเกาะต่างๆว่ามันเป็นโลกของเกาะนะครับเป็น World of Island นะครับซึ่งเป็นการศึกษาที่ช่วยให้เราเข้าใจกระบวนการทางประวัติศาสตร์นะครับ ที่มันมีอิทธิพลซึ่งกันและกันนะครับการเปลี่ยนผ่าน นะครับทางวัฒนธรรมระหว่างวัฒนธรรมนะครับต่างๆแล้วก็ชาติพันธุ์ต่างๆบนเกาะ นะครับอันที่จริงแล้วการศึกษาทางมนุษยวิทยาเนี่ย นะครับมันมีประเพณีมันมีธรรมเนียมในทางประวัติศาสตร์เนี่ยอันยาวนานเนาะในการศึกษาสังคมเกาะและชาติพันธุ์ต่างๆนะครับด้วยการมุ่งไปที่การปฏิสัมพันธ์ระหว่าง ท้องถิ่นนะครับและระดับโลกเนี่ยที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับในขณะที่พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากความทันสมัยนะครับสังคมและวัฒนธรรมของเกาะในปัจจุบันมันก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการของการเปลี่ยนผ่านหรือกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่ซับซ้อนนะครับดังนั้นการสังเกตโลกทั้งใบเนี่ยผ่านเลนของเกาะจะทำให้เรา สะท้อน ความสัมพันธ์เนาะระหว่างเกาะต่างๆของโลกนะครับกับโลกแห่งหมู่เกาะนะครับเกาะเหล่านี้รักษาลักษณะทางสังคมวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้อย่างไรนะครับและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาใหม่ได้อย่างไร ดังนั้นการศึกษาเกาะในทางมนุษยวิทยาเนี่ยนะครับเชื่อว่าโลกของเกาะเกิดจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ทางบกกับทางทะเล ดังนั้นการศึกษาบนเกาะก็เลยมีบทบาทสำคัญเนาะในประวัติศาสตร์ของระเบียบวิธีการศึกษาหรือวิธีการวิจัยทางมนุษยวิทยาเนี่ยนะครับมาโดยตลอดนะครับอันที่จริงแล้วการศึกษาหมู่เกาะในยุคแรกๆของนักวิทยาชาวตะวันตกเนี่ยนะครับ มันก็เป็นอ่าเขาเรียกว่ามันเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดเนาะจากกิจกรรมของการล่าอาณานิคมของตะวันตกในยุคแรกๆดังนั้นแน่นอนว่าหมู่เกาะต่างๆเนี่ยนะครับมันค่อนข้างแยกตัวออกจากแผ่นดินใหญ่ นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะช่วยรักษาขนบธรรมเนียมนะครับที่เป็นธรรมเนียมที่ดั้งเดิมเป็นธรรมเนียมที่ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ exotic หรือแปลกใหม่สำหรับคนข้างนอกนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นมันเป็นเป้าหมายเนาะของการศึกษาสำหรับนักวิทยาเนี่ยในช่วงแรกๆนะครับอย่างเช่นตัวอย่างในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด นะครับ วิลเลียม เอส อาร์ ริเวอร์เนี่ยนะครับทำงานภาคสนามในเกาะ เมลานีเซียในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเฉียงใต้นะครับต่อมาก็จะมีงานศึกษาของ บริสลอมาดินอฟสกี้นะครับศึกษาเกี่ยวกับหมู่เกาะโทรเบียนนะครับและการศึกษาหมู่เกาะอันดามันนะครับของอัลเฟรดและคลิปบาวนะครับซึ่งแน่นอนว่า คนเหล่านี้เนี่ยเป็นนักมนุษยวิทยาที่ทำให้เกิดการศึกษานะครับเรื่องของชาติพันธุ์วิทยานะครับในยุคเริ่มต้นนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการศึกษาของมาร์กาเร็ต สมิธซึ่งศึกษาเกี่ยวกับซามัวนะครับและหมู่เกาะนะครับ แอดมิราตี้นะครับหรือว่าการศึกษาของเรมอนเฟิร์สเกี่ยวกับเกาะทิโกเปียนะครับซึ่งอันนี้ก็ได้รับความสนใจได้รับความนิยมอ่านเป็นอย่างมากเนาะสำหรับนักมนุษยวิทยานะครับในยุคนั้นนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยนักวิทยายุคแรกก็พยายามหาแสวงพยายามแสวงหาคำตอบนะครับโดยนำจิตสำนึกนะครับของ ความเป็นผู้คนแบบภาคพื้นทวีปนะครับหรือเอาปัญหาแบบภาคพื้นทวีปเนี่ยนะครับส่วนที่เป็นแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะครับนำมาเป็นเลนในการศึกษาซึ่งมันนำมาสู่การสร้างความสับสนนะครับในการศึกษาพื้นที่เกาะนะครับดังนั้นแน่นอนว่าในทางกลับกันเนาะนะครับนักมนุษยวิทยาเหล่านี้ก็ได้สะท้อนสังคมตะวันตก นะครับผ่านเลนของวัฒนธรรมเกาะที่มีความแปลกใหม่มีประเพณีมีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากตัวเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาผ่านระบบเครือญาตินะครับโครงสร้างทางสังคมนะครับการค้าแล้วก็เศรษฐกิจพิธีกรรมทางศาสนาการศึกษาการรับรู้นะครับ ทางจิตวิทยาเนาะซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่มันเป็นงานของนักมนุษยวิทยาในยุคนั้นก็สนใจจะศึกษา อย่างไรก็ตามแล้วการศึกษาพื้นที่บนเกาะเหล่านี้นะครับมันก็ยังเป็นการศึกษาที่ละเลยวัฒนธรรมพื้นเมืองหรือลักษณะเฉพาะของเกาะ นะครับและจำกัดอยู่ที่การตกวิธีคิดภายใต้ความคิดแบบคนภาคพื้นทวีปดังนั้นแน่นอนนักวิทยาเริ่มตระหนักว่าแนวคิดและวิธีการที่พัฒนาขึ้นมาจากการศึกษาในทวีปต่างๆในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หรือถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เนี่ย มันไม่สามารถอธิบายสังคมของชาวเกาะได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีงานศึกษาเนาะภาคสนามนะครับ บนเกาะเซนต์จอห์นในทะเลแคริบเบียนนะครับงานของแมนเนอร์สในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นนักมนุษยวิทยาชาวอเมริกัน นะครับก็ชี้ให้เห็นว่ามันเป็นความคิดที่ไร้เดียงสามากเลยทีเดียวสำหรับนักวิทยาในยุคดั้งเดิมที่จะที่จะพิจารณาเกาะ นะครับโดยปราศจากอิทธิพลและแรงกดดันภายนอกนะครับดังนั้นเมื่อมองดูเกาะต่างๆในบริบทของโลกาภิวัตน์เราจำเป็นต้องทำลายประเพณีหรือแบบแผนดั้งเดิมนะครับหรือวิธีคิดแบบอาณานิคมในการเข้าไปสำรวจแต่ต้องแสวงหาวิธีการศึกษาหรือการสำรวจใหม่ๆเพื่อทำความเข้าใจสังคมชาวเกาะหรือสังคมเกาะเนี่ยอย่างแท้จริง นะครับดังนั้นแน่นอนนะมันก็จะมี การศึกษาในในช่วงนั้นที่มีการพูดถึงงานชิ้นสำคัญของมารินอฟสกี้นะครับที่ศึกษาเกาะโทรเบียน นะครับที่พยายามจะเน้นถึงมุมมองของนักวิทยาซึ่ง พยายามที่จะทำความเข้าใจแบบคนในหรือเน้นไปที่ความคิดหรือมุมมองของคนท้องถิ่น นะครับดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่า นักวิทยาเหล่านี้ก็ให้ความสำคัญกับคำอธิบายทางวัฒนธรรม นะครับของคนในท้องถิ่นซึ่งเป็นเจ้าของวัฒนธรรมเองนะครับในขณะเดียวกันนะครับก็พยายามที่จะค้นหาความหมายผ่านการตีความนะครับของผู้คนเหล่านั้นนะครับอย่างเช่นงานของคลิฟฟอร์ดเกียสซึ่ง เขียนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะครับเขาก็ได้เสนอทฤษฎีว่าในเรื่องของประสบการณ์ใกล้กับประสบการณ์ไกลนะครับ ซึ่งเป็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างข้อเท็จจริงเรื่องเล่านะครับที่เกิดขึ้นจากนักสำรวจผู้ค้นพบเจ้าอาณานิคมนะครับแน่นอนว่า ข้อเท็จจริงเรื่องเล่าที่นักสำรวจผู้ค้นพบเจ้าอาณานิคมเหล่านั้นหลีกเลี่ยงเนี่ยนะครับ มันจะต้อง ใช้วิธีการในการให้เสียงของคนที่เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับต้อง เสริมด้วยเสียงของนักวิทยาสมัยใหม่ นะครับนักวิจัยนักสิ่งแวดล้อมที่มีความเข้าใจระบบนิเวศเข้าใจความสัมพันธ์ของเกาะนะครับแล้วก็จะต้องเขาเรียกว่าละทิ้งแนวทางนะครับหรือเลนของการมองเกาะแบบภาคพื้นทวีปนะครับโดยให้ความสำคัญกับมุมมองของคนในท้องถิ่น เคารพในความคิดและเข้าเขาเรียกว่า ให้ความสำคัญกับ ภาษาและสำนวนของท้องถิ่น นะครับดังนั้นแน่นอนว่าหมู่เกาะต่างๆเนี่ยมันแสดงเห็นถึงการผสมผสานความซับซ้อนแสดงเราเห็นถึงโลกาภิวัตน์นะครับในแง่ของกระบวนการการการเป็นท้องถิ่นนะครับ localization นะครับมองเห็นการเปลี่ยนแปลงการอพยพนะครับมุมมองที่ไม่ได้ถูกจำกัดภายแค่ภายภายใต้วิธีคิดว่าในเรื่องของภายในภายนอกเกาะหรือภาคพื้นทวีปเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันดังนั้นแน่นอนว่าประเด็นเหล่านี้มันกลายเป็นหัวข้อใหม่ๆ ที่ทำให้นักวิทยา นะครับได้สำรวจหาแนวทางใหม่ๆในการพัฒนาเพื่อศึกษาเกาะนะครับแล้วก็ มีการรับรู้การตีความวัฒนธรรมเกาะนะครับในแง่มุมทางมนุษยวิทยานะครับโดยมีข้อ น่าสนใจอยู่ประมาณ สองสาม ประเด็นเนาะนะครับประเด็นแรกก็คือว่า เกาะแยกตัวเนี่ยนะครับเกาะที่ดูเหมือนจะแยกตัวออกจากโดดเดี่ยวอย่างโดดเดี่ยวเนี่ยแท้จริงแล้วมันไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวจริงๆดังนั้นแน่นอนว่าผู้คนมักมองว่าเกาะต่างๆโดดเดี่ยวในทางผู้คนในทางวัฒนธรรมด้วยเหตุนี้มันจึงทำให้เกิดความละเลยนะครับวิธีคิดที่มันเปิดกว้างนะครับหรือการมองเกาะที่มันมีการเชื่อมโยงกับภายนอกดังนั้นนักวิทยาเนี่ยตระหนักดีถึงความเชื่อมโยงเหล่านี้มานานแล้วนะครับอย่างเช่นการศึกษาของโมลินอฟสกี้ซึ่งศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของคูลาลิงนะครับที่เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์เชิงการแลกเปลี่ยนระหว่างเกาะต่างๆนะครับซึ่งพัฒนามากลายเป็นระบบการค้าที่แท้จริงเนาะซึ่งแสดงเห็นว่า ในหมู่เกาะต่างๆเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันในแง่ของ การได้ของกำนันในแง่ของระบบเครือข่ายนะครับในแง่ของ ความสัมพันธ์ในทางเศรษฐกิจ ประการที่สองเนาะนะครับวัฒนธรรมของเกาะเองเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีเสถียรภาพ นะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยวัฒนธรรมเหล่านี้จึงเป็น สาขาที่มีความสำคัญเนาะสำหรับ การเปลี่ยนแปลงของพื้นที่เวลานะครับของความเป็นศูนย์กลางและความเป็นชายขอบนะครับมันมีความเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างวัฒนธรรมของเกาะต่างๆ ที่ชี้ให้เห็นถึงความมั่นคงในทางวัฒนธรรม นะครับ วัฒนธรรมนี้หมายถึงวัฒนธรรมภายในเนาะที่แข็งแกร่งนะครับเมื่อเราเอาไปเทียบกับวัฒนธรรมในภาคพื้นทวีปดังนั้นวัฒนธรรมของหมู่เกาะเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความมั่นคงและมีความเข้มแข็งกว่าเมื่อเทียบกับวัฒนธรรมในภาคพื้นทวีปที่คนสามารถไปมาหาสู่ระหว่างกันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราศึกษาเกาะในเอเชีย นะครับในหลายเกาะเนี่ยนะครับเราจะเห็นกระบวนการที่มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะครับที่มันเกิดขึ้นจากกระบวนการอพยพจากภัยสงครามหรือการเปลี่ยนแปลงทางสังคมการเมืองซึ่งมันนำมาซึ่งลักษณะ นะครับทางวัฒนธรรมเนี่ยนะครับของภาคพื้นทวีปเนาะนะครับในทางกลับกันเนี่ยลักษณะทางวัฒนธรรมของภาคพื้นทวีปเนี่ยมันก็อ่อนกำลังลงนะครับและค่อยๆหายไปแต่ว่าวัฒนธรรมเหล่านี้มันจะถูกอนุรักษ์ไว้ บนเกาะต่างๆนะครับที่มันอยู่ห่างไกลดังดังเช่นคำกล่าว โบราณที่บอกว่าการไล่ล่าหรือการไล่ตามอารยธรรมที่สูญหายไปจากสังคมพื้นบ้านที่ห่างไกลนะครับช่วยให้เราเข้าใจศูนย์กลางทางวัฒนธรรมผ่านพื้นที่ชายขอบของเกาะได้ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็จะนำมาสู่ประการที่สามหรือลักษณะที่สามก็คือว่าวัฒนธรรมเกาะเนี่ยนะครับถูกมองว่า ไร้พรมแดนเนาะนะครับวัฒนธรรมเกาะมักจะไร้พรมแดนนะครับโดยเฉพาะการก่อตัวของรัฐชาติดังนั้นหมู่เกาะจึงเป็นพื้นที่สำคัญในการไต่ตองเกี่ยวกับ ลัทธิล่าอาณานิคมและลัทธินะครับ และหลังลัทธิล่าอาณานิคมนะครับซึ่งประเด็นเหล่านี้กลายเป็นประเด็นสำคัญในการศึกษาประเด็นเรื่องเกาะในทางมนุษยวิทยานะครับในทางประวัติศาสตร์หมู่เกาะส่วนใหญ่เคยเป็นอาณานิคมของประเทศตะวันตกนะครับและไม่ว่าจะในอดีตนะครับหรือปัจจุบันหมู่เกาะก็ยังถูกระบุว่าเป็นคนอื่นนะครับในเรื่องเล่าหรือในเอกสารจากทางตะวันตก ในความเป็นจริงของโลกาภิวัตน์และการเปลี่ยนแปลงของเกาะเนี่ยนะครับนักวิชาการก็ได้เริ่มวิธีการย้อนนะครับ ย้อนกลับไปศึกษาเกาะเพื่อช่วยทำให้เกิด ความเข้าใจเนาะระบบสังคมวัฒนธรรมนะครับและการศึกษาเกี่ยวกับเกาะเนี่ยมันก็กลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจทางวิชาการเนี่ยอย่างมากในปัจจุบันนะครับดังนั้นเนี่ยการศึกษาเกี่ยวกับเกาะในทางวิทยาการศึกษางานภาคสนามและการวิจัยเกี่ยวกับเกาะและกลุ่มและกลุ่มของเกาะเนี่ยนะครับตลอดจนโลกของเกาะเนี่ยนะครับโดยใช้ระเบียบวิธีวิจัยในทางวิทยาเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราค้นพบนะครับความสมบูรณ์ความรุ่มรวยความหลากหลายของเกาะนะครับรวมถึงความหลากหลายของผู้คนความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับรวมถึงความเข้าใจกระบวนการในทางประวัติศาสตร์ ของการมีปฏิสัมพันธ์และการแลกเปลี่ยนระหว่างอารยธรรมต่างๆความสัมพันธ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆบนเกาะนะครับเพื่อเพิ่มคุณค่าเพิ่มความรู้ของเรานะครับเกี่ยวกับอารยธรรมของชีวิตและผู้คนของคนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากพื้นทวีปของเราผู้คนบนหมู่เกาะนะครับซึ่งอยู่ภายใต้กระบวนการของโลกาภิวัตน์และความทันสมัยซึ่งไม่ได้แยกขาดออกจากพื้นที่ภาคพื้นทวีปแต่อย่างใด นะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับและเป็นความท้าทายอย่างยิ่งในการศึกษาทางมนุษยวิทยาครับ